สวัสดีค่ะ วันนี้หงจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งวัตถุดิบที่แมคโครกันจ้า อันนี้เป็นสาขาประชาอุทิศนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ หงจะมีสอนอบไข่แดงเค็มก่อนนำไปใช้ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่แป้งก่อนนะคะ อันนี้จะอยู่โซนแป้งและก็เบเกอรี่นะคะ แป้งพัดบกกับแป้งบัวแดง เขาจะอยู่ใกล้ๆกันเลย ที่นี่จะขาย 45 บาทนะคะ แล้วก็ 44 บาทค่ะ ถ้าเกิดไปซื้อที่ร้านเบเกอรี่จะขายอยู่ประมาณ 38-39 บาทนะคะ ถ้าใครใกล้ที่ไหนก็แวะที่นั่นได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ไข่แดงเค็มเลยค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะ ที่แมคโครจะมีอยู่ 3 ยี่ห้อนะคะ ก็จะมีเป็นของ CP ตัวนี้นะคะ จะมี 25 ฟองนะคะ บางครั้งก็จะมีแค่ 23 ฟองนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ถุงละ 155 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เหมือนจะไม่มียี่ห้อนะคะทุกคน ก็ 155 เท่ากันนะคะ เป็นไข่แดงเค็มดิบนะคะ แล้วก็มีของ KCF นะคะ ตัวนี้จะมี 25 แถม 2 ฟองนะคะ ก็คือ 27 นะคะ ก็ขายแพงกว่าเพื่อนเลยนะคะ ที่ 159 บาทนะคะ 3 ยี่ห้อนี้ผมเคยใช้มาหมดแล้วค่ะ แต่ว่ามาตกลงปรงใจชอบที่สุดเลยก็คือของ CP ค่ะ เขาไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ก็คือสามารถอบเฉพาะเขาแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ส่วน 2 ยี่ห้อนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างมีกลิ่นเล็กน้อยนะคะ ก็จะอยู่ในโซนเนี้ยค่ะ อยู่ในโซนของน้ำจิ้ม ในโซนของน้ำเต้าหู้ไข่ประมาณนี้ค่ะ เขาจะอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปแมคโครนะคะ ก็หาแวะซื้อได้เลยนะคะ ก่อนใช้นะคะ เราก็จะต้องอบไข่ให้สุกก่อนนะคะ วอร์มเตาไว้ที่ 160 องศา 10 นาทีนะคะ เมื่อได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไข่ที่เราซื้อมานะคะ ไปอบก่อน ให้อบทั้งถุงเลยนะคะ อบให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราเปิดแล้วเนี่ยเก็บไว้มันจะเสียง่ายนะคะ ก็เทให้หมดเลยทั้งถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าอบแล้วก็ถ้าอบสุกแล้วมันจะเก็บไว้ได้นะคะ จะสังเกตว่าของ CP เนี่ยผมจะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะคะ กลิ่นมันจะไม่ค่อยคาวมากนะคะ นี่สีแดงสวยเชียวค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเข้าอบนะคะที่ 160 องศา 5 นาทีค่ะ เอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มาตั้งเวลาต่างหากนะคะ ที่นาฬิกาเล็ก โอเคค่ะ อันนี้เป็นการเฝ้ารอนะคะ <laughs> สังเกตแบบใกล้ชิดนะคะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมานะคะ เราจะไม่ได้อบสุกมากเกินไปนะคะ มันจะอบสุกประมาณนี้ เห็นไหมคะ จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนที่เป็นสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้จะสุกประมาณนี้ ข้างล่างๆเนี่ยมันจะยังมีความเป็นสีส้มใสๆอยู่นะคะ ก็สาเหตุที่ไม่อบให้สุกมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอบต่อในขนมอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็จะอบประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปพักไว้ให้เย็นนะคะ ให้เย็นสนิทก่อนนำไปใช้นะคะ ก็เอาไปตัดแบ่ง4แบ่ง6แล้วแต่เราเลยจ้า